วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ในการบรรยาย เรื่องสิ่งที่ควรรู้จัก เป็นครั้งที่แปดนี่ ผมจะได้กล่าวโดยหัวข้อย่อย ว่า ผู้ปลุกปลอบ ที่ทุกคน ควรรู้จัก และยินยอม ในครั้งที่แล้วมา พูดถึงผู้ทักท้วง ซึ่งมีความหมาย เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ก็ ล้วนแต่เป็น สิ่งที่มีความสำคัญ เท่าๆกัน ในฐานะเป็นสิ่งที่ต้องรู้จัก ขอให้ทบทวนไปถึง สิ่งต่างๆที่ได้พูดมาแล้วแต่วันก่อนๆ อยู่เสมอจะช่วยให้เข้าใจ ยิ่งขึ้นไป ในทุกๆสิ่งพร้อมๆกันไป ทีแรกได้พูดกันถึงหน้าที่ ที่ต้องรู้จักหรือธรรมะที่คนจะต้องรู้จัก ทีนี้ก็ต้องรู้จักว่าตัวเองมันเกี่ยวข้องกับธรรมะอย่างไรหรือเพียงไรหรือว่า ถึงที่สุดจนกระทั่งว่าตัวเองมันก็เป็นธรรมะได้ ธรรมะเป็นตัวเองได้ และทุกอย่างมันอยู่ได้ด้วยอาหาร คือ ปัจจัยสำหรับหล่อเลี้ยงหรือปรุงแต่ง ค้ำจุน ก็เลยต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอาหารนี้ให้ถูกต้องด้วย ที่นี่สิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคหรืออันตรายมันก็มีอยู่ รอบด้าน ถ้าไม่รู้จักควบคุมหรือกำจัดออกไปได้มันก็ ล้มเหลวหมดเหมือนกัน มันมีทั้งทางวัตถุ และทั้งทาง จิตใจ คือทางนามธรรม คนเราจะต้องรู้รอบด้านหรือรอบตัว ว่ามีอันตรายอุปสรรค ศัตรูอย่างไรบ้าง ที่ ที่น่ากลัวกันจริงๆ เขามักจะไปกลัวศัตรู คืออันตรายที่เป็นของเด็กเล่นหรือกลัวกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทีนี้ก็ถึงมาถึงเรื่องมิตรสหาย มีผู้หวังดีผู้ช่วยเหลือ ที่จะช่วยได้อย่างยิ่งนั่นมันคืออะไร ถ้ายังจำได้กันอยู่ทุกเรื่องนี้มันจะคือธรรมะที่เป็นตัวตน มีตัวตนที่เป็นธรรมะ ผู้ทักท้วงก็ดี มันก็ต้องเป็นให้ ตนที่เป็นธรรมะมันทักท้วง ทีนี้วันนี้จะพูดกันถึงผู้ ปลุกปลอบ ซึ่งเป็นเรื่อง สำคัญเรื่องหนึ่งกันในโลกนี้ ในเมื่อสิ่งต่างๆมันต้องทำไปในระยะยาว มันก็ต้องมีสิ่งที่คอยกระตุ้น หรือว่ามันมีความยากลำบากที่ทำให้ท้อถอยก็ต้องมีสิ่งที่คอยกระตุ้น จะเป็น คนหรือไม่ใช่คน ที่เป็นนามธรรมหรือว่าแม้แต่เป็นวัตถุสิ่งของมันก็ ทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นได้ทั้งนั้น ในทั้งหมดนี้เราจะรวมเรียกกันด้วยคำคำเดียวว่า ผู้ปลุกปลอบ จะเป็นอะไรก็ตามใจ สำหรับคำว่าผู้ปลุกปลอบนี่สังเกตดูให้ดีมันมีอยู่สองคำ รวมกันผู้ปลุกคำหนึ่งผู้ปลอบคำหนึ่ง ที่มันเป็นทั้งผู้ปลุกและผู้ปลอบ คล้องมันไปทั้งสองอย่างอีกคำหนึ่ง คำว่าปลุกมันหมายถึงทำให้ ตื่นให้นึกได้ นี่ก็เป็นผู้ช่วยเหมือนกัน ให้เกิด กำลังใจเกิดเรี่ยวแรงให้เกิดความหวังให้ได้เหมือนกันผู้ปลุก ทีนี้ก็มี ผู้ปลอบ หมายถึงเมื่อมันท้อแท้หรือมันท้อถอย เมื่อจะมีความรู้ความเข้าใจตื่นขึ้นมาแล้วในเรื่องนั้นนั่นแต่ มันมี กำลังน้อยมีกำลังใจน้อยหรือว่า ลำบากมากเข้ามันท้อถอยอย่างนี้ มันต้องการผู้ปลอบโยนอีกทีหนึ่ง นี่เอามารวมกันเข้าเรียกว่าผู้ปลุกปลอบ ทำหน้าที่ ในสองความหมายพร้อมๆกันไป ขอให้สังเกตให้พบ ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มีอยู่จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวเอง ของคนทุกคน มันจะเป็นเพราะ สัญชาตญาณอะไรชนิดหนึ่ง หรือว่ามันไม่ใช่ ก็ยังไม่แน่ แต่ว่าทุกคนนี่มันต้องการการปลุกปลอบ หรือการปลอบโยน แล้วสังเกตดูก็จะเห็นได้ว่า ในยุคในสมัยที่ว่ามีความเจริญ ก้าวหน้าศิวิไลเนี่ย มันยิ่งอ่อนแอจะต้องการความปลุกปลอบ มากกว่า ถ้าเรามองดูสัตว์เดรัจฉาน มันต้องการการปลุกปลอบน้อยกว่าคนมาก ไม่ใช่ดูคนป่าสมัยหิน มันก็ต้องการปลุกปลอบ น้อยกว่าคน ผิวบางเหยียบขี้ไก่ไม่ฟออย่างสมัยนี้ ซึ่งมันเป็นผลของความเจริญ จนมันเกิดเป็นธรรมเนียมขนบธรรมเนียมหรือว่าเป็นประเพณีเป็น วัฒนธรรมอะไรไปซะเลย มันต้องให้มีผู้ช่วยปลุกปลอบ จนเฟ้อ พอเฟ้อมันก็ฉิบหายฮะ เดี๋ยวนี้กำลังฉิบหายอยู่ด้วยการปลุกปลอบที่เฟ้อ ลองใคร่ครวญดู เพียงแต่เห็นแล้ว ไม่ใคร่ครวญมันมันไม่รู้มันไม่เห็นนะเพียงแต่เห็นแล้วไม่ใคร่ครวญมันก็ไม่เข้าใจมันไม่รู้หรือไม่เห็นก็ได้ มันต้องใคร่ครวญ เราก็เห็นเด็กๆอมมือ ที่พ่อแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงเขาเลี้ยงนี่ มันต้องการการปลุกปลอบมันต้องการประคบประงม จนมันเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ มันต้องผิดกันแน่ๆกับไอ้เด็กอมมือ ในถิ่นในยุคในสมัยที่เขาไม่ไม่มีการประคบประงมกันมากเดี๋ยวนี้ ไอ้เด็กอมมือมันจะรู้ภาษีภาษาอะไร ถ้ามันมีเหตุปัจจัยคือการประคบประงมมาก หรือมากเกินไปมันก็มีผลเกิดขึ้นเป็นอย่างอื่นแน่ มันก็ต้องระวังในเรื่องการ ปลุกปลอบก็ตามประคบประงมก็ตามมันต้องถูกต้องไหม มิฉะนั้นแล้วมันจะกลายเป็นผู้ทำลายมากกว่าไม่ใช่ผู้ปลุกปลอบ